ทีมชาติลาว ยู ยี่สิบสาม สู้สุดใจ ยันเสมออินโดนีเซีย ยู ยี่สิบสาม เก็บแต้มล้ำค่าในศึก เอ เอฟ ซี ยู ยี่สิบสาม เอเชียนคัพ สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือก ทีมชาติลาว ยู ยี่สิบสาม ที่ปัจจุบันรั้งอันดับ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ของโลก โชว์ฟอร์มแข็งแกร่งเกินคาด หลังยันเสมอเจ้าภาพอินโดนีเซีย ยู ยี่สิบสาม อันดับ หนึ่งร้อยสิบแปด ของโลกไปได้แบบสุดมัน คว้าหนึ่งแต้มล้ำค่าในเกมเปิดสนามของกลุ่ม J ศึก เอ เอฟ ซี ยู ยี่สิบสาม เอเชียนคัพซาอุดีอาระเบีย สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกที่สนามกิโลรา เดลต้าซิโดอาโจ ประเทศอินโดนีเซีย ท่ามกลางแฟนบอลเจ้าถิ่นนับหมื่น ที่เข้ามาให้กำลังใจทีมอินโดนีเซียอย่างคึกคัก ตลอดเกมการแข่งขัน อินโดนีเซียพยายามครองบอลและบุกอย่างต่อเนื่อง หวังเก็บชัยชนะประเดิมสนามตามเสียงเชียร์ของแฟนบอล แต่แนวรับของทีมชาติลาวเล่นกันอย่างมีวินัยและเสียสละ โดยเฉพาะผู้รักษาประตูที่โชว์เซฟหลายครั้ง จนทำให้ทีมรอดพ้นจากการเสียประตู ด้านเกมรุกของลาวก็มีจังหวะสวนกลับที่สร้างความหวาดเสียวให้แนวรับอินโดอยู่ตลอด จนจบ เก้าสิบ นาที สกอร์ยังคงเสมอกันแบบไร้ประตู ศูนย์ศูนย์ พระเอกของเกมนี้คือผู้รักษาประตูกบโลดพทิพย์ที่โชว์ฟอร์มเซฟระดับโลก ปฏิเสธโอกาสสำคัญหลายครั้ง จบเกมเสมอกัน ศูนย์ศูนย์ ท่ามกลางความผิดหวังของแฟนบอลเจ้าถิ่น แต่กลับเป็นความสุขของแฟนบอลลาว ที่มองว่านี่คือแต้มทองคำจากผลเสมอนัดนี้ทำให้อินโดนีเซียเก็บได้เพียงหนึ่งแต้ม อยู่อันดับสองของกลุ่ม J ส่วนจ่าฝูงตกเป็นของเกาหลีใต้ที่ประเดิมด้วยการถล่มมาเก๊า ห้าศูนย์ ขณะที่ลาวแม้จะเก็บได้เพียงหนึ่งคะแนนเช่นกัน แต่ถือเป็นผลงานเกินคาด เพราะต้องเผชิญแรงกดดันมหาศาลในบ้านคู่แข่ง โปรแกรมต่อไปของลาวคือ การดวลกับทีมเต็งแชมป์กลุ่มอย่างเกาหลีใต้ในวันที่ หก กันยายน เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีก่อนจะลงเล่นนัดสุดท้ายพบมาเก๊าในวันที่ เก้า กันยายน เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที ทั้งสองแมตช์ยังคงแข่งขันที่สนามกิโลราเดลต้าซีโดอาโจ ประเทศอินโดนีเซีย การแข่งขันครั้งนี้มี สี่สิบสี่ ทีมเข้าร่วม แบ่งเป็น สิบเอ็ด กลุ่ม เอาอันดับหนึ่งของกลุ่มเข้ารอบอัตโนมัติ และคัดเพิ่มอันดับสองที่ดีที่สุดอีก สี่ ทีม เข้าร่วมกับเจ้าภาพซาอุดีอาระเบียในรอบสุดท้าย ระหว่างวันที่ เจ็ด ถึง ยี่สิบห้า มกราคม สองพันยี่สิบหก ซึ่งทีมชาติลาวหวังสร้างประวัติศาสตร์ด้วยการผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายให้ได้เป็นครั้งแรกให้ได้